สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Tinnapat Nilmanat รหัสนักศึกษา 6410510330 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ เทียนหอมกลิ่นจากไม้หอมนานาชนิดค่ะ จากการสำรวจและสังเกตในกลุ่มของลูกค้าที่มีผลต่อปัจจัยในการซื้อก็คือ เคยประสบปัญหาที่เคยใช้เทียนหอมตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการมีกลิ่นฉุนค่ะ เช่น การใช้เทียนหอมโดยการจุดเทียนหอมไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน พอสูดดมเป็นเวลานานๆ จะทำให้รู้สึกเวียนหัวกับกลิ่นได้ค่ะ ปัญหาต่อไปนะคะก็คือปัญหาในเรื่องของการไม่มีประสิทธิภาพในการปรับอากาศค่ะ เช่น เทียนหอมระเหยเร็ว และมีกลิ่นที่เจือจางค่ะ ปัญหาสุดท้ายนะคะก็คือปัญหาการทำลายสุขภาพค่ะ เช่น เทียนหอมมีควันเยอะ พอสูดดมเยอะๆ จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอนี้สามารถช่วยแก้ไขปัญหาที่ลูกค้ากำลังประสบอยู่ได้ค่ะ นั่นก็คือ Candle Candy เทียนหอมกลิ่นจากไม้หอมนานาชนิดค่ะ เพียงแค่ 1. จุดจนหน้าเทียนละลายเท่ากัน 2. วางให้ถูกตำแหน่ง 3. วางในที่ที่ไม่มีลม 4. หมั่นเล็มไส้เทียนหลังใช้งานเสร็จค่ะ 5. ดับไฟโดยการใช้ฝาปิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ Candle Candy นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้แสงสว่างและใช้ประดับตกแต่งในสถานที่ต่างๆค่ะ มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนานาชนิด ใช้ปรับอากาศเพื่อความสดชื่น ช่วยทำให้ทางเดินหายใจโล่งสบายขึ้นค่ะ ช่วยในการนอนหลับ เมื่อรู้สึกนอนไม่หลับ เทียนหอมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้นอนหลับง่ายขึ้นค่ะ บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ บรรเทาอาการปวดหัว และสามารถระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นในพื้นที่ได้ค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จนะคะ อย่าลืมว่าหลังจากการใช้งานเทียนหอมเสร็จ ควรปิดฝาภาชนะทุกครั้ง เพื่อป้องกันการระเหยของกลิ่นไม่ให้หายไปไหน และเพื่อป้องกันฝุ่นและแมลงต่างๆ ที่จะตกลงไปบริเวณผิวหน้าเทียนค่ะ ซึ่งจะทำให้เทียนมีรอยสกปรก นอกจากนี้ยังควรเก็บเทียนหอมให้ห่างจากความชื้น ความร้อนและแสงแดดด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานั้นก็คือ กลุ่มลูกค้าในทุกๆช่วงวัยค่ะ เพราะถือว่าเป็น must have item ที่ใช้ในปัจจุบันค่ะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของนักเรียนนักศึกษา ที่ใช้ในการบรรเทาความเครียดในการเรียนหรือการอ่านหนังสือ และนอนไม่หลับค่ะ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มวัยทำงานและวัยสูงอายุค่ะ ซึ่งทางเรานะคะจะทำการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ ในส่วนของออนไลน์นะคะก็จะมี Instagram Facebook Line Official ค่ะ ส่วนช่องทางออฟไลน์นะคะ ก็จะมีร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะ จะมาจากออนไลน์ 70% ค่ะ และมาจากทางออฟไลน์ 30% ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทรัพยากรหลักที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบก็คือ วัตถุดิบจากห้างหุ้นส่วนจำกัดอามินะอินเตอร์เนชั่นแนลหรือกลุ่มตลาดที่ผลิตไม้หอมนานาชนิดค่ะ และขั้นตอนการผลิตทุกอย่างผลิตมาจากบริษัท Candlelight Idea ที่นี่ได้รับรองมาตรฐานธรรมชาติ ตั้งแต่วัตถุดิบ สูตรการผลิต กระบวนการผลิต บรรจุภัณฑ์ จนเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป จึงทำให้สินค้าของเรามีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของกิจกรรมหลักนะคะ เราจะศึกษาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยที่ 1 ออกแบบการนำเสนอตัวสินค้าแบบใหม่อยู่เสมอ เพื่อสร้างความน่าสนใจและเจาะกลุ่มของลูกค้าและกลุ่มตลาดใหม่ๆค่ะ 2. สร้างความมั่นใจและรสนิยมในการใช้งาน เพื่อเพิ่มคุณค่าและลักษณะการใช้งานที่ง่ายขึ้นค่ะ 3. จัดการรวบรวมและจำหน่ายสินค้าไปยังลูกค้า จัดส่งผ่านผู้ให้บริการโลจิสติกส์ เช่น เคอรี่ โดยพิจารณาความเหมาะสมและความสะดวกของปลายทางค่ะ partner ของเรานะคะ ก็จะมีบริษัท Candlelight Idea ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรโดยตรง ห้างหุ้นส่วนจำกัดอามีนาอินเตอร์เนชั่นแนล กลุ่มตลาดเทียนหอมอโรมา ช่างถ่ายภาพสินค้าเพื่อโปรโมทและประชาสัมพันธ์ ร้านสะดวกซื้อ และร้านยาค่ะ
สุดท้ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ Candle Candy เทียนหอมกลิ่นจากไม้หอมนานาชนิด ทางเราจะมีการให้บริการก่อนและหลังการขาย เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าค่ะ และนำวิธีการใช้งานพร้อมบอกสรรพคุณ โดยเปิดช่องทางให้กับลูกค้าได้พูดคุยกันทาง Line Official Facebook และทางเรามีการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย โดยการจัดโปรโมชั่นในทุกๆเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ